สวัสดีค่ะ Horo With Sis ดวงรายสัปดาห์กลับมาพบกับทุกท่านแล้วนะจ๊ะ รอบนี้ก็จะเป็นดวงของคนที่เกิดวันพุธนะจ๊ะ กินระยะเวลาตั้งแต่วันที่ 16 ถึง 22 มกราคม งั้นเดี๋ยวเรามาเริ่มดูกันเลยดีกว่า คนเกิดวันพุธสัปดาห์นี้ หรือสัปดาห์ที่กำลังจะถึงนี้ เป็นอย่างไรกันบ้าง ไพ่จะขึ้นให้ซะแล้ว อธิษฐานตอนสับไพ่ได้เลยค่ะ หรือตอนตัดไพ่ก็ยังอธิษฐานได้อยู่นะ คนที่เข้ามาดูคนที่เกิดวันพุธนะจ๊ะ ช่อง Horo With Sis นะจ๊ะ ดูสิ ดวงของคุณเป็นอย่างไรกันบ้าง มีอะไรต้องระวังเป็นพิเศษไหม หรือเรื่องไหนเด่นที่สุดในช่วงสัปดาห์ที่จะถึงนี้ ขยายนิดนึง ดู 5 เรื่องเหมือนเดิม งาน เงิน ความรัก สุขภาพ โชคลาภ เดี๋ยวเริ่มกันที่เรื่องงานก่อนละกันนะจ๊ะ เรื่องงานมาเลยค่ะ เรื่องงาน งานปังไหม ไม่ว่าจะสายอาชีพอะไรก็แล้วแต่ แนวโน้มการงานเป็นอย่างไรคะ อะไรคะ ทำไมไพ่บอก อุ้ย <laughs> บางคนจะพบรักในที่ทำงานหรือไงนะ ช่วงปลายสัปดาห์เนี่ย หรือบางคนมีข่าวดีอะไรจากเรื่องงานเป็นเหตุ ช่วงปลายสัปดาห์ เตรียมตัวนะ จะมีข่าวดีเรื่องงาน หรือบางคนอาจจะ พบรักกันในที่ทำงาน เจอคู่ในที่ทำงาน สามารถเกิดขึ้นได้นะ แล้วแต่ว่าดวงชะตาของคุณจะไปออกในด้านไหนเรื่องอะไร แต่เท่าที่ดูคุณจะมีความสุขสมหวังอย่างมาก เกี่ยวกับเรื่องงาน หรือมีเรื่องงานเป็นเหตุให้มีความสุขสมหวังนะจ๊ะ นะ ช่วงปลายสัปดาห์เลย ช่วงต้นสัปดาห์ก็โอเคอยู่สบายๆ ช่วงกลางสัปดาห์ค่อนข้างที่จะมีความ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ ไพ่บอก มีความสันโดษ มีความปรับตัวเก่ง มีความสามารถพลิกแพลงไปได้เรื่อยๆ เพราะฉะนั้นเท่าที่ดูหน้าไพ่ไม่มีไพ่เสียเลย เรื่องงานของคนเกิด วันพุธเนี่ยนะ เลิศ เลิศมาก เลิศทุกอัน ดีตั้งแต่ต้นสัปดาห์ยันปลายสัปดาห์เลยจ้า เฮ้ย ไม่รู้จะว่ายังไงแล้วล่ะ บางคนก็อาจจะความรักผลิบานในที่ทำงานด้วยซ้ำไป โอเค งานผ่านเนาะ สำเร็จได้ดีมาก แถมไพ่ Temperance ขึ้น บางคนนี่ได้ดีจากผู้ใหญ่ด้วยอีกต่างหากนะ โอเค เป็นเท่าแก่เนี้ย เป็นเท่าแก่น้อย อะไรกันตั้งแต่เด็กๆอ่ะ บางคนอ่ะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่สัปดาห์นี้นะ งานผ่านเนาะ เราไปดูกันต่อที่เรื่องการเงิน การเงินจ้ะ โอ้ การเงินไพ่ไม้เท้าขึ้น เฮ้ย ยังไงเนี่ย <chuckles> อุ้ย แต่การเงินไม่ปังเท่าการงาน <chuckles> บอกเลยการเงินไม่ปังเท่าการงานนะ คือช่วงที่ดีที่สุดนะ ช่วงต้นสัปดาห์ นะ การเงินดีสุดช่วงต้นสัปดาห์ แต่ดีที่สุดก็คือยังรู้สึกถึงความอึดอัดอยู่หน่อยๆ ตึงๆนิดๆ แต่พอได้ผ่านได้ฝ่าไปได้อยู่ ช่วงต้นสัปดาห์รอด ช่วงกลางสัปดาห์ก็ยังพอไหว แต่แทบจะแบบบางคนเริ่มต้องกินมาม่าแล้ว <chuckles> บางคนต้มโจ๊กกินซอง5บาท10บาท บางคนแบบว่าเริ่มรัดเข็มขัดแบบหนัก บางคนก็เริ่มแบบหาขวดพลาสติกไปขายกันแล้วเป็นรายได้เสริมอ่ะ เหมือนกับหาทุกเม็ดในบ้านอะไรที่เป็นเงินได้อะเริ่มหาแล้ว แต่ว่าบอกเลยว่า มีคนร่วมหัวจมท้ายไปกับคุณ ช่วยเหลือกันมา อาจจะเป็นคนที่คุณรักญาติพี่น้องอะไรไม่รู้ แต่ว่าคุณไม่ได้ลำบากแค่คนเดียว คือเขามาร่วมลำบากเป็นเพื่อนแล้วช่วยกันฟันฝ่า ก็ถือว่าดีได้เห็นน้ำจิตน้ำใจกันตอนนี้แหละ ในตอนที่มันไม่ค่อยมีเนี่ยแหละ ได้เห็นใจกันแบบสุดๆ เอ้ย จะอยู่ด้วยกันรอดไหม ในตอนที่มันไม่มีอะไรแบบเนี้ย อาจจะได้เห็นใจคนตอนนี้แหละ แต่บอกเลยพอปลายสัปดาห์ยิ่งแล้ว การเงินเป็นอะไรที่แบบว่า คนเกิดวันพุธสัปดาห์นี้ เหนื่อยมาก เหนื่อยทั้งสัปดาห์เลย เหนื่อยมาก เหนื่อยที่สุด รอให้มันผ่านสัปดาห์นี้ไปก่อนนะ บางคนแบบว่าโดนผลัด มันการจะได้เงินก็ไม่ได้ การได้เงินล่าช้า มีเหตุให้ได้ช้า ลูกค้าโอนช้า หรือว่าระบบมันเกิดอะไรทำให้มันช้าไปหมด แทนที่จะได้เดี๋ยวนี้ก็รออีก 3 วัน 5 วัน บางคนรอสัปดาห์หน้านี่ นานกว่าจะได้เงิน ไม่เป็นไปตามที่ตกลงด้วยบางที แต่คราวเนี้ยพอผ่านสัปดาห์ไปได้ สัปดาห์เนี้ยผ่านไปได้นะ สบายดีขึ้นแล้ว เหมือนกับหลุดจากไอ้วงจรปัญหาจะไม่มีกิน จะไม่มีใช้ สัปดาห์หน้าดีขึ้น งั้นโอเค ประคองตัวเองให้พ้นสัปดาห์นี้ให้ได้นะจ๊ะ คนเกิดวันพุธ เรื่องเงิน แต่เรื่องงานดีมาก เรื่องงานดีมาก ต่อไปเรื่องความรักกัน ดูซิจะเป็นยังไงเรื่องความรัก ดูซิ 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 เฮ้ย ยังไงเนี่ย บอกเลย ความรักถ้าจะดีมากจนมีคนอิจฉาหรือเปล่า <chuckles> เอาบอกเลยไม่ว่าถ้าหากคุณเป็นคนโสดอาจจะได้เจอคนที่คุณถูกใจถูกชะตา เอ้ย ใกล้แล้ว น่าจะได้เจอคนที่ถูกใจถูกชะตาพอสมควร นะ อาจจะเริ่มจากคุยกันแล้วถูกคอเป็นเพื่อนกันก่อน ความสัมพันธ์ แต่เป็นความสัมพันธ์ ถ้ามีคนเข้ามาในช่วงนี้นะ ช่วงต้นสัปดาห์ ช่วงกลางสัปดาห์เนี่ย บางทีได้จากผู้ใหญ่ เป็นสื่อแนะนำให้รู้จักให้พบกันด้วยนะ อันนี้สำหรับคนที่ยังโสดอยู่นะ แล้วก็พูดเลยว่าคนที่เข้ามาในช่วงเนี้ยเป็นคนที่เป็นเพื่อนได้ดีในระยะเวลายาวนานคือเป็นมิตรที่ดีได้เลย แล้วพูดตรงๆว่าจะมีคนอิจฉาด้วย มีคนอิจฉาตาร้อน มีคนไม่ชอบ มีคนไม่พอใจ กับการที่คุณได้รู้จักคนคนนี้ด้วยซ้ำไป เท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะ บางคนอาจจะได้แบบ อะไรตัวท็อป ตัวท็อป ตัวท็อป ตัวท็อปมาชอบอะไรอย่างงี้หรือเปล่า <laughs> อาจจะเกิดเหตุอย่างนี้เกิดขึ้นนะ แต่ต่อให้ความสัมพันธ์ในอนาคตมันไม่สามารถไปต่อในรูปแบบของเป็นคู่รักหรือครอบครัวได้ คนคนนี้ก็น่าจะยังเป็นเพื่อนที่ดีให้คุณได้อยู่ เป็นคนดี มีคนดีเข้ามาหาในช่วงนี้นะ สำหรับคนโสด ดีชนิดที่แบบว่าทำคนอื่นอิจฉาได้อะ เท่าที่ดูหน้าไพ่ คนอื่นแบบ <tsk> เฮ้ย ไม่ยอม ทำไมเธอดีเกินไปไหม อะไรอย่างนี้ มีคนไม่พอใจทำไมงั้นวะ <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่ง ต่อไปอีกกรณีหนึ่งนะ คนที่ไม่โสดแล้ว คนมีคู่แล้ว แต่งงานแล้ว มีครอบครัว มีคนรักแล้ว เรียบร้อย เป็นตัวเป็นตน ช่วงนี้ความรักดี แฮปปี้มากๆ แล้วก็พูดตรงๆ ถ้าหากคุณมีคนรักอ่ะ คนรักคุณหรือแม้แต่ตัวคุณน่ะ ได้รับความเมตตาเอ็นดูจากผู้ใหญ่จากทั้งสองฝ่าย ค่อนข้างสูง มากๆเลยนะ แล้วพูดตรงๆ คือเป็นคู่รักที่คือทำคนอื่นเขาแบบว่าอิจฉาตาร้อนอะไรแบบเนี้ย ทำไมต้องมีการอิจฉาเข้ามาด้วยวะ <laughs> คือมันดีเลิศเลอเพอร์เฟกต์ซะจนมีคนอิจฉาได้อะ ความรักในช่วงสัปดาห์นี้นะจ๊ะ หวานออกสื่ออะไรอย่างเงี้ย อวดนิดนึงความรักดีอะไรเงี้ย บางคนเขาอาจจะแบบอิจฉาที่เราไปอวดความรักดีๆลงโซเชียลหรือเปล่าก็ไม่รู้เหมือนกัน แต่แหมคนมีของดีก็อยากอวดอะเนาะ โอเค งั้นไม่เป็นไร ใครจะอิจฉาก็ช่างหัวมันไป <laughs> เราอยู่ของเรามีความสุขก็พอแล้ว <laughs> เนาะ โอเค ในเรื่องของความรักคนเกิดวันพุธนะ ต่อไป เราไปดูเรื่องสุขภาพกัน สุขภาพเป็นอย่างไรคะ เราไปเปิด2ใบสุดท้ายก่อน โอ้โห ขึ้นมาขนาดนี้สุขภาพคนเกิดวันพุธไม่มีอะไรต้องห่วงแล้ว แข็งแรงมาก ต้นสัปดาห์ยันปลายสัปดาห์เลย ที่จะเพิ่มเติมมากกว่านั้นคือบางคนถ้าหากเกิด คนเกิดวันพุธอะเนาะ มีช่วงที่แบบรักสุขภาพมาก รักสวยรักงามด้วย รักสุขภาพด้วย แบบสวยด้วยสุขภาพดีด้วยอะไรอย่างเงี้ย หล่อด้วยสุขภาพดีด้วยแนวนั้น จะดูแลตัวเองดี ดีมาก เข้าสปา เข้าฟิตเนส เข้าอะไรพวกเนี้ย บ่อยเชีย กลายเป็นก็สุขภาพดีด้วย ดูดีด้วย สุขภาพเลิศมาก แถมได้ความสวยความหล่อเพิ่มเข้ามาอีก เท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะ โอเค สุขภาพไม่มีอะไรกังวลผ่าน เรามาดูโชคลาภกัน โชคลาภล่ะคะ โชคลาภนั้นเป็นอย่างไรบ้าง โชคลาภช่วงต้นสัปดาห์ช่วงกลางสัปดาห์ดีมาก ใครอยากจะเสี่ยงดวงช่วงนี้ไปเลย <laughs> ไปเลย จะเต็มป้ายเลย แต่ส่วนใหญ่โชคลาภบอกเลยนะ เป็นเรื่องของกิน เป็นลาภปากซะมากกว่าช่วงกลางสัปดาห์ ถ้าอยากได้เป็นตัวเงิน เป็นเม็ดเงินอาจจะได้บ้าง แต่จะเป็นช่วงต้นสัปดาห์นะ เท่าที่ดูจากหน้าไพ่นะ ถ้ากลางสัปดาห์ส่วนใหญ่เป็นเรื่องลาภปากได้ของกินของอร่อย หรือใครพาไปเลี้ยงข้าวได้กินดี กินดีอยู่ดี อร่อยสบาย ส่วนใหญ่โชคลาภมาทางนั้น <laughs> จะได้ไม่ได้มาเป็นตัวเงินสักเท่าไหร่ หรือต่อให้ได้เป็นเงินเดี๋ยวกลายเป็นว่าใช้ไปหาของอร่อยกินมากกว่า นะ นี่ช่วงต้นสัปดาห์กลางสัปดาห์ ปลายสัปดาห์ไม่มี ปลายสัปดาห์โดนงูรัดไปแล้ว <laughs> งูรัดไปแล้วเรียบร้อย คือการเงิน <laughs> โดนบีบบังคับไปแล้วเรียบร้อย อึดอัดนิดนึงเรื่องการเงินนะ บางคนมีหนี้รัดตัวอยู่ เหมือนมีงูรัดคอ <laughs> ถ้าคนมีหนี้รัดตัวก็เหมือนมีงูรัดคอนั่นแหละ <laughs> คล้ายๆกันว่า เอ้ย พอรู้ตัวนี้ เอ้า ฉันเป็นหนี้ ฉันต้องจ่ายหนี้นี่หว่า อะไรอย่างเงี้ย เกิดอาการตระหนกขึ้นมา แต่ไม่เป็นไร แป๊บๆ เดี๋ยวคุณก็แฮปปี้ได้แล้ว ยังไงเงินเข้ามา เงินมีเข้ามา ได้โชคอะ เรียกว่าได้โชค ส่วนใหญ่ได้โชคจากครอบครัว จากคนรอบตัว เอามาหมุน เอามาใช้ได้ ก็เลยพอผ่านไปได้อยู่ ไม่ค่อยมีปัญหาเท่าไหร่ เท่าที่ดูนะจ๊ะ ดังนั้นโชคลาภผ่านเนาะ หรือบางคนถ้าหากไพ่ใบนี้ขึ้น ถ้าหากใครอยากมีลูก ถ้าทางจะได้นะ ถ้าทางจะได้สมหวัง โอเค ต่อไป เรียบร้อย โชคลาภแล้ว ครบแล้ว <laughs> คิดหัวข้ออื่นไม่ออกแล้ว ถ้าหากใครคิดหัวข้ออื่นออกบอกได้ แม่หมอคิดไม่ออกแล้วจ้า สำหรับใครที่ติดตามดูนะคะ ขอบคุณมากเลย ชอบกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ได้ หรืออยากแนะนำติชมอะไร คอมเมนต์อะไร แนะนำบอกเลย คอมเมนต์ทิ้งไว้ได้เลยนะคะ ขอบคุณมากจริงๆที่ติดตาม Horo With Sis นะจ๊ะ แล้วพบกันใหม่สัปดาห์หน้าจ้า สวัสดีค่ะ